เฮ้ยมันยิงประตู
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมา
มาดิมาดิมานี่
โอ้ยหยุดหยุด
อ้าว
บอกเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม R E P O หรือก็คือ Repo นั่นเองเกมที่จะให้เราเป็นหุ่นยนต์เข้าไปขโมยของในบ้านผีสิงนะครับสำหรับใครที่ถูกใจมากๆก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหวังว่าจะสนุกกันนะครับ
มีเวลาจำกัดไหม
ไม่ไม่รู้ไม่มีไม่มีป่ะไม่
ไม่มีมะ
โอเค
น่ามีป่ะเกมแบบนี้
ไม่มีไม่มีมี
เลเวลวัน เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
อ่าเอารถไปด้วย
โอเคเราใส่ให้ได้เยอะที่สุด
อุ้ยไม่กดย่อไปดิ
กดย่อ
เราต้องใส่ให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่เอา
หรือว่ากดอันนี้
ย่อนะ
ตายเลย
ห้า ไป
ไอ้พวกขี้เกียจไอ้พวกขี้เกียจ
I love นี่ไงของพวกนี้ไม่มีราคาเลยเหรอ
อี
หยิบไม่ได้เว้ย
ไม่มันมันจะมีของที่มันมีราคาอยู่
กูได้ยินเสียงคนละ
ฮะ
อุ้ยเฮียเสียงกล้องด้วย
ยังไง
กูได้ยินเสียงฮือฮ่าอยู่แถวๆนี้
วิสองพัน
ผลักประตูไม่ได้แย่จัง
เรียกไม่เรียกรถ
ยังไงมันต้อง อ๋อประตูเปิดแล้วเปิดเลยโอเค
ปิดได้
เฮ้ยอ่ามา
ช่วยกันอุ๊ด
มึงหิวเลือดเพื่อนนะเพื่อนถ้าเพื่อนเลือดลดอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย วิ่ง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 
อะไรอะไรอะไร เฮ้ยกูอืม นิ่ง
ยืนแม่แล้วมันเข้าไปห้องเรา
แล้วมันเราเราพูดได้ว่าตอนเราแบบซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะอะไรอย่างงี้
พูดได้พูดได้
มันจะไม่ได้ยินเหรอ
ตัวนี้ไม่ได้ยิน
อ่า
กูจะรู้มันกับมือแล้ว
ตัวนี้
เอ้า
เฮ้ยมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมาแล้ว
แค่ไม่ให้มันเห็นก็พอใช่ไหม
มุ้ยเข้ามามุ้ย
ใช่ มันกำลังเดินไปทางนู้น
เนี่ยมันอยู่ในห้อง
มันเดินกลับมาทางนี้
รถเรานี่แหละ
โอ้ยกูไอมันตายแน่นอน
เฮ้ยเสียงดังดิ
มันหาใต้โต๊ะมุ้ย
แย่แหละหลบหลบหลบจากอื่นเลย
เย้ ไม่อ๋อเดินสวนประตูออกมาเลย
ไปห้องนั้นไปแล้วเข้าห้องนั้นไปแล้วงั้นเราเข้าห้องนี้ อุ้ยหูจานสองพันห้าโคตรแพง
ระวังนะ
แล้วครับเด็ก
อะไรอะไร
มันคืออะไร มันมีเงาตัวสูงๆแล้วก็ยื่นมือใส่กู
โอ้ โอ้จานจานแตกไม่พิษ
ไอ้บอย
นี่จานแตกไม่พิษ <laughs> โอ้จานจานทำมาจากยูเรเนียมอย่างเงี้ยแบบ radioactive
ไหน
มันเป็นเงา สูงๆมีหน้ากากขาวๆ แล้วก็หัวเราะ
อ๋อมัน มันเป็น Enderman
แล้วกูต้องทำอะไรกับมัน
อ๋อมันมันจะมาจ้องหน้ามึงมึงก็แอบมันไว้แล้วกัน
กูต้องไม่มองหน้ามันหรือว่าต้องเดินหนี
ใช่มึงมึงต้องเดินหนี
ลองเดินหนีโอเค
มันมันเรียกมึงแล้ว
ฮึ เฮ้ยมีเสียงหัวเราะอยู่ข้างในกูควรจะเข้าไปไหมเนี่ย
ก็มันมีไอ้ Enderman ไง
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปีทำไมอ่ะ ปีทำไมห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวมันมา กลัว
กดกดกด
เอ้ยเอ้ย
Tab ดู map ได้นะมึง
เอ้ยเอ้ยโอ้ยหน้าเด็กขาวๆ
โอ้ย มันเรียกกู
ตู้เย็นตู้เย็น เปิดตู้เย็นไม่มีอะไรเลย ไอ้นี่เฮ้ย อ้าวงั้นหมายความว่า ได้บ่ เฮ้ยได้ด้วยแล้วก็ อ่าฮะกูอยู่ในตู้แล้วไอ้เหี้ย แวบ เฮียแย่แล้วกูอยู่คนเดียว กูอยู่คนเดียวแบบคนเดียว ฮัลโหล
เฮ้ยมันนี่เขา
ตั้งเข้ามาก็ตั้ง
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไปก็เฮียแล้วมุ้ยไปก็เฮียแล้ว
เย้ยมันยิงประตู
เฮ้ยโดนรถกูเหี้ยหกพันหายหมดเลย เฮ้เฮ้ เฮ้
เฮียมันเห็นในมุ้ยไอ้สัส
เอารถไปไอ้นี่ก่อนไหมคือรถมันยัดได้ทีเดียวปะ
ไม่มันก็ยัดไปเลยแหละยัดไปได้หมดเลยไม่ไม่มุ้ยมุ้ยถ้ารถอะรถจับตรงนี้จับตรงนี้เนี่ย
อ่า
อ๋อ
ตรงป้ายเนี่ยตรงป้ายราคาเนี่ย
เดี๋ยวพี่ผมเรียกใหม่
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมา
อ่ะอ่ะ
โอ้ กูกูจะตายแล้วมั้ย ไอ้ขี้นี่มันมันผีวนเวียนอย่างไรสัส
ตั้งรถมาเร็ว
มึงเข็นรถเร็วเข็นรถเร็ว
ไปไหนอะทางไหนอะ
กูจะตายแล้วไปไป
ไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้
ไปไปไปขึ้นเงินไปขึ้นเงิน
ทางอยู่ไหนทางนั้นอยู่ไหน
เอา
ทางนี้ทางนี้ไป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 
อยู่นี่
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนี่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 อะไร
เดี๋ยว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 ยกไอ้นี่เขาด้วยยกไอ้นี่เขาด้วย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
มึงรอมึงมึงรอรถไว้
เอารถเข้าเลยอ่ะ
อ่า เอาเอาเอารถเข้ามารถเข้ามารถเข้ามา
โอเคโอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอเคถอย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 
มึงมึงเห็นใต้จำนวนเงินมั้ยมึง ที่
ใต้จำนวน
ศูนย์
มันเป็นศูนย์
เงิน
ทับหนึ่ง
ทับหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าฮะถ้ามันเป็นศูนย์ทับหนึ่งอ่ะก็คือมันมี checkpoint มันมีจุดเก็บเงินแค่จุดเดียว
อ่า อ่าฮะ
เราเลยต้องเอาให้เยอะที่สุด
ได้
เพราะเราเงินไปซื้อของ
ได้ แต่ว่ากูเลื่อนเลื่อนจะหมดแล้ว
เนี่ยมาที่ช็อป นี่คือจับจ่ายใช้สอย
เออ ได้เงินเงินเป็นเงินรวมนะ
เอา skill ก่อนไป strength น่าจะเจียว
อันนี้คืออะไรอ่ะ Energy Crystal อันนี้
เออยกของยก
Trap Trap ไม่เอา
ไอ เอ่อ Energy Crystal มันจะเอาไว้ซ่อมอาวุธ
Stamina Upgrade
เอาไปไว้ตรงไหนนะ
อืมก็ stamina นะ
อะไรคือ Tumble Wing
มันก็จะติดปีกให้มึงอ่ะ
อ่ะ
เอ๊ะกู
strength เรายัดให้คนเดียวก่อนดีกว่าเอาให้ตั้งไปตั้งมันรู้เรื่อง
เออ เฮ้ย
Stamina
ไม่ไม่เอาไม่เอา เลือดกูจะหมดแล้วไม่เอา
ฮะ กูเอาปีก
เอา stamina คนละเม็ดเลย
กูเอาปีกเอ๊ะปีก
stamina คนละเม็ด เกินมุ้ย
ปีกมึงโคตรแพงเลยมุ้ย
<laughs>
ปีก เอานี่ดีกว่าระเบิด
เอาออกไปเต้
เอาปีกแพงก็ไม่เอาก็ได้ ไอ้นี่ stamina เราเอาไปสี่กล่องเลยเหรออ๋อหรือว่านี่ strength อ๋อนี่ strength
ก็คนละกล่องคนละกล่องเออเอ้ยฮิวซื้อฮิวให้ตั้ง
เออ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเหลือหกสิบไว้ยังไหวอยู่ ถ้าด่านต่อไปกูไม่โดนอะไรกูก็ชิวๆ
แล้ว แล้วคอร์สเนี่ยไม่เอา
มึงดูราคามันดิ ทุบเพื่อนได้นะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรโอ้
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บไหมมุ้ยเจ็บไหม
เคนี่ ก็มาดิไอ้ตอนนี้ เฮ้ย
ไปไหน ไปไหนไปไหน
อืมกูหยุดเอาไว้แล้วไอ้เหี้ยด้วยฟอสของกูพวกนี้ อืมอ้าว
เฮ้ยไอ้ชิบหายแล้วชิบหาย
อาวุธอยู่กับกูอะดิอยู่ไหนไอ้เหี้ยนี่ดิ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยมันจะเอากับดักทับกูไอ้ชั่ว อืม มาดิมาดิมานี่เออมึงตลกเหรอเฮ้ย
อิด อิด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยลมโอ้ยลม
อืม อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เด็กเหี้ย
อยู่ไหน อือ
มันเป็นคอน Invincible Hammer
อืม
กับคนมันไม่มี
อ๋อ
ฮ่าฮ่า
เอาไปยัดซ่วมเอาไปยัดซ่วม่
ไม ไฟโก
ดิน
ไฟโก
เอาไปยัดซ่วมเอาไปยัดซ่วม
ใครกดสเตงอ่ะ
พี่เสกเอาไปแล้ว
อ่าได้อ่ะแต่มีหน้าคนละกล่อง เป็นคุ้มไป
เซมิน่า
เอ่อส่งภารกิจ เนี่ยกดเนี่ย
อ่าฮะ
รับภารกิจ
โอเค ร้อย
ดูไปแล้วก็ตายกันหมด
<laughs> อุ้ยไอ้มุ้ยด่านใหม่
เฮ้ยดันใหม่ รู้ได้ยังไงว่าดันใหม่
อ่าอันนี้มีสองจุดแล้วนะ
มันเล่น
ก็ไม่มันเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นนะ
อ๋อโอเค
อุ้ยรอบละหมื่น
แล้ว
ระวังนะ
ไอ้นั่นนั้นคือเป้าหมายเหรอที่ต้องเก็บให้ถึงกันเหรอ
ใช่
ใช่ถ้าทำไม่สำเร็จเกมก็โอเวอร์
โอ้ยโอ้ยกระแทกทีเดียวลบไปแปดร้อยพระเจ้า
แปดร้อย
อุ้ย อะไรอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เออ
สี่พันสาม เปลือง
อ่ารถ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 อยู่นี่รถอยู่นี่
ลบเก็บจริงเลย
เฮ้ยมีเสียงใครพูดอะ
ไม่ใช่เรา
เฮ้ยมีมีอันนี้ด้วย
อะไรอะ
หกพัน
หกเจ็ด
เอาเอาล็อตนี้ไปส่งก่อนไหม
เย้ยเย้ยเย้ยปืนปืนปืน
อุ้ยลบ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 
นิ่งไว้
ไอ้มุ้ยอยู่ไหน เอาเอาอันนี้ไปส่งก่อนไหมอันนี้ได้ได้เกินหมื่นแล้ว
มันกลับไปแล้ว
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา เอาอันนี้ไปก่อนปะ
ได้เอาไปก่อนก็ได้
ดูใกล้ๆกัน
เดี๋ยวพี่เสกแจ้งยิงไปไหน วางวางไปวางไปเออวางไป
จบแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปนี่นะ เราต้องไปหาจุดส่งของจุดใหม่เพราะตรงนี้ใช้แล้ว
อ่าฮะ แล้วเอารถไปด้วยใช่ไหม
เอาไปด้วยเลยเพราะเราต้องไปส่งอีกที่หนึ่ง
ทึบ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 
โอ้ยหยุด หยุดหยุด
อ้าว
กูบอกแล้ว
ไม่ไม่เห็นไอ้ตังได้ไงวะ <laughs> เก็บหัวกูไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาหัวมันเข้ารถเข็นมาเอาไปด้วยเอาไปด้วยมันจะมันจะเป็นชุดในในที่จ่ายตังค์
A few moments later.
เฮ้ย อ้าว
ไอ้เหี้ย จังหวะหันหลังไอ้สัตว์
โอ้โดนยิงจากข้างหลัง
พี่เสกพี่เสกไม่เห็นกูแน่เลย
พี่เสกก็ไม่ได้ยินด้วยพี่เสกไม่ได้ยินเรานะ
พี่เสก ก็ตอนนี้ไม่ได้ยินถ้าถ้าเปิดไมค์ใน Discord ก็ได้ยิน
พี่เสกคงจะตามหาไอ้ตังไปไหนไอ้ตังตายแล้ว
พี่เสกเอาระเบิดมาใส่มัน
ไทย
เฮียพี่เสก
อ่ะ เอาว่ะนี่เนี่ยโคตรเซียน เอาศพลุงไปขายเฮ้ยลุงไม่ตายลุงไม่ตาย
มันต้องไอ้ลุงมันต้องใช้ระเบิดสองลูกกันดิ กูเลยยังไม่ใช้ระเบิด
เอาว่ะ จากผู้ถูกล่ากลายเป็นผู้ล่าแทนว่ะ ฉากตายแต่ละ
ไม่เห็นหัวกูบอก
อยู่ตรงไหนอะศพ
มันไม่เห็นอ๋อได้ไงเห็นมีไงให้เดินศพกู
อ่าเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้เงินรวมมีแค่สี่พันนี่ต้องหาอีกหกพัน อุ้ยอุ้ย อุ้ยโนม เย็ดเค อุ้ยเยอะเยอะ เวยโนมไม่อย่างเลวเลย
ใช่นมนมต้องทุบทิ้ง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยของใหม่ของใหม่อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรอ่ะ
เลเซอร์อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
เฮ้ยจี่รถแบบทีละหนึ่งดอลต่อวินาที
ก็อย่างนั้นแหละ
แย่ละและมันกดดูแมปได้นี่ เราตายแล้ว
กดแท็บกดแท็บดูแมปได้
เราก็ตายแล้วเราก็ดูแมปไม่ได้
เออ พิเศษต้องหาจุดส่งของอะ
เฮ้ย เสียงแปลกๆไปยังไงเจอแล้วจุดส่งของ
นี่ไงจุดส่งของ ต้องกดเปิดมันต้องกดเปิดด้วยนะ ไม่เอารถไปด้วยวะ
ไม่ต้องหาแบบเฮ้ยเฮ้ย เดินแบกเอาไงง่ายกว่าเอารถไปเข็นเดี๋ยวโดนไอ้นู่นไอ้นี่เฮ้ยนี่ไงโหหกพันพอดีเลย เฮ้ยเป็นของถือยากด้วยเอาไปมีเสียงเงี้ย โอ้
เอาไว้เรียกลุงนะ ของเรียกลุง
เหรอ
เออ item แต่ละอย่างมันจะไว้ <laughs> มันเอาไว้ฆ่าเรา
เฮ้ยไม่พอไม่ถึงวะ
นี่ขาดอีกไข่ร้อยไข่ร้อยไข่ห้าสิบบาท เมื่อกี้หล่นหล่นเมื่อกี้เลยขาดตัง
แย่ละหาเศษอะไรก็ได้หรอมั้งแถวนี้ก็น่าจะมีอยู่วะ
พิเศษต้องกด tab อะถ้าพิเศษไม่กด tab พิเศษไม่รู้เราก็มีของเยอะเลย
ขอหวังว่าพี่เทจะรู้
มันกด tab มันจะเห็นจุดเหลืองๆใน map ไป
อ่าฮะ
แล้วมันจะรู้ว่าตรงนั้นมีของ
อ๋อโอเค
เออถ้าถ้าสมมติมึงเข้าห้องนั้นไปมันจะมึงกด
ไอ้เนี่ยไอ้ ทางซ้ายนั่นไฟแวบๆน่าจะหยิบได้ปะไม่รู้
เราเป็นผีเราไม่รู้หรอกว่าอะไรหยิบได้อะไรหยิบไม่ได้
มันจะมีตุ๊กตาอยู่หลังไอ้เคาน์เตอร์บาร์นั้นอีกอันหนึ่งปะ
ใช่ ที่ที่กูกำลังจะกระโดดไปหยิบแล้วกูก็โดนลอยหลัง <laughs> เฮียอีกเก้าสิบบาทเองเอ้ยสองร้อยเอง แต่รู้อะไรป่ะมุ้ยว่าเราเกิดแล้วเราต้องรีบวิ่งกลับไปรถนะเพราะว่าฝูงมอนมันจะมากระทืบเรา
เราเกิดหมายความว่าไงวะ เราจะเกิดใน
ใช่เราจะเกิดในนั้นนะ
อ๋อ
ได้แบบเป็นที่ชุบเพื่อนแต่หลังๆมันจะมีสูตรกับสี่ก็คือมีสี่มีสี่ checkpoint
สบายละเดี๋ยวต้องหาทางกลับไปให้ได้
เออวิ่งกลับรถด้วยนะ นี่รูปนี่รูปปั้นเป็นคนน่ากลัว
กูรู้ว่ายัดแล้วมันไอ้ทุบเลยมันต้องเงินถึงก่อนใช่ไหมมันถึงจะทุบ
ใช่ ถึงตาม quest ถึงตามที่มัน request
อันนี้แล้วพอเราก็จะเกิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เราจะเกิดอะไรนี้แหละ เตรียมตัว หนึ่งสอง เกิดแล้ว
ฮ่าฮ่ากลับมาแล้ว ได้ต่อ
วิ่ง
เกิดแล้วเหรอ
วิ่งให้เร็วที่สุด
วิ่งกลับวิ่งกลับ โอ๊ยแต่ไม่น่าหมด
เดี๋ยวร่วง
เหลือเหลือหนึ่งด้วย อะไปแล้วหนึ่งคน ฮ่า อ้าว หลุดเฉยอะไรวะ